ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันค่ะ เทคนิคนั้นก็คือการเพิ่มยอดแชร์คลิป TikTok นะคะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งาน ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เราได้กรอกค่ะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม TikTok กันค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดวิว เพิ่มหัวใจ แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มแชร์กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปนำลิงก์คลิปที่เราจะต้องการเพิ่มยอดแชร์มาได้เลยค่ะ จำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่ 400 นะคะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราได้ทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่งั้นยอดแชร์ของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทาง สแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ด้วยค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ยอดเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนเงินได้เหมือนเดิมเลยนะคะ มันก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เราค่ะ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ หรือถ้าหากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินสามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นนะคะ ก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหานะคะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็จะเป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วด้านหลังสุดนะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้น ๆ ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เราก็จะคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกันค่ะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู TikTok กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราอยู่ที่ 16 ค่ะ เราจะทำการ refresh นะคะ และตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาถึง 837 เลยค่ะ หากยอดขึ้นเพิ่มเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เป็นบริการแถมยอดของเว็บไซต์นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ